สวัสดีครับพี่น้อง ทาง YouTube นะครับ ก็ ร้านเขียวเจริญยนต์นะฮะมีสินค้า มาให้ท่านเลือกชมมากมาย หลายรายการนะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมด นี่ครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะราคา สามหมื่นแปดพัน ครับผม แล้วก็ แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับเนี่ยเครื่องละ สามหมื่นห้าพัน มาเลือกชมได้ครับพี่น้อง แล้วก็จะมี อี ที เก้าสิบห้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะครับสวยๆเยอะเลย นี่นะครับ เยอะเลย เนี่ย ราคา อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบก็ สองหมื่น ต้นๆนะฮะ อาร์ ที ร้อยก็ หมื่นแปด หมื่นเก้า สองหมื่นนะฮะนี่ อาร์ ที ร้อยสวยๆเลย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบพัท สองหมื่นห้าพัน นะครับนี่สวยๆ อาร์ ที เก้าสิบนะฮะ ราคา หมื่นเจ็ดพัน ครับสวยๆเลย หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มีบางโคนนะฮะคู่ละ สองพันสามร้อย นะครับบางโคน มาเลือกชมได้นะครับเครื่องเยอะมาก นะครับ เดินหน้าร้านยันหลังร้านนะครับเต็มไปหมด นะครับพี่น้องมาเลือกชมได้ เครื่องเรามีเยอะครับ มาเลือกชมได้ครับ มาเลือกชมนะครับนี่ เครื่องสวยๆเยอะเลยแล้วก็เครื่องใหม่ก็มีนะฮะพร้อมอะไร ครบ แล้วก็นี่ครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัท Thunder นะครับตัวนี้มีไดสตาร์ท นะครับผม สตาร์ทสวยๆเลยครับมีสองเครื่อง มีไดสตาร์ททั้งคู่ฮะ ราคา สามหมื่นห้าพัน ครับผม ท่านใดสนใจก็มาเลือกชมได้นะฮะ แล้วก็ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยสี่สิบนะฮะตัวเก่า มีไดสตาร์ท สามหมื่นสองพัน นะครับ อ่าหรือจะเป็นโครงสยามนะฮะ คันละ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ บิวใหม่ แล้วก็ โครงสยามแท็กเตอร์ตัวละ หมื่นสองพัน นะครับท่านใดสนใจก็มาเลือกชมครับ โครงเคิงเยอะ เอาไว้เดินดึงน้ำนะฮะเริ่มต้นจาก สี่พัน ขึ้นไป โครงนะครับ นี่ นี่นะครับดูได้สวยๆเยอะเลย นะโครงสยามบิวใหม่นะฮะเริ่มต้น หมื่นเจ็ดพัน ครับผม สวยๆเลย แล้วก็จะมีโครงลุ่งเพชรนะครับสยาม นะฮะโครงบิวใหม่ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะพี่นะทักเข้ามาในเพจ ใน YouTube นะครับได้หมดครับ Facebook ก็ช่างเขียว คลองพี่ไก่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะฮะนี่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ช่างเขียวครับ มาเลือกชมได้ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับพี่มาง่าย เส้นลานกระบือพิษณุโลก นะครับเยอะ เยอะมากนะครับสองฝั่งเลย เครื่อง ใครต้องการหาไปดึงน้ำสูบน้ำนะราคาย่อมเยา ถูกๆครับ ขายกันไม่แพง เพียงลูกค้าโทรมาปรึกษากันก็ได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ทางร้านเรามีรับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือนเต็มนะฮะพี่ ซื้อไปแล้ว ใช้ไม่ดีเครื่องมีปัญหานะครับกลับมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทางร้านเรานะฮะ รับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือน ครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็จบ การถ่ายทำ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ